คำถามหนึ่ง take สองนะครับ แล้วเป็นยังไงครับ ถึงได้มาทำอาชีพศิลปินครับผม
เฮ้ย มึงยังไม่พูดคำถามที่หนึ่งเลย มันรวม
พูดแล้วพูดแล้ว
ไม่แต่ว่ามันรวม take สองด้วยไง
ก็ take สองแล้วไง
ไม่มึงต้องพูดว่า take สอง
คำถามหนึ่ง take สอง
มึงต้องเลือกพูดว่าคำ take สองคำถามที่หนึ่ง
แล้วเป็นยังไงครับ ถึงมาเป็นศิลปินได้ครับ
ก็เรียนดนตรีด้วยครับ แล้วก็ทำเพลงไปเรื่อยๆครับ ก็เลยแบบอยากทำเพลงก็เรียนดนตรีครับ ก็ไม่ทำเพลงจะทำอะไรดีอะไรอย่างงี้เรียนเชิงด้วยก็เลยอยากทำเพลงก็มีศิลปินที่ชอบหลายคน อยากเป็นแบบเขา ใช่ครับ
รู้สึกยังไงครับ มีแฟนเพลงมาฟังเพลงของคุณตอนคุณปล่อยเพลงครับผม
ก็รู้สึกดีครับที่แบบว่าเรามีฐานแฟนนอกจากแบบคนรอบข้างเป็นคนอื่นๆบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่แบบว่าคอย support ตลอดทุกเวลาจริงๆ
ครับ รู้สึกยังไงครับ เมื่อตอนนี้ตัวเองเป็นบุคคลสาธารณะครับผม
ครับ แรก ๆ ก็ไม่ชินครับ ไม่ไม่แบบเตรียมตัวไม่ถูก ไม่รู้จะพูดยังไงดี แต่พอหลัง ๆ แล้วก็แบบก็ชิน ๆ ชิล ๆ กับทุกคนครับ เราเห็นทุกคนมันแบบเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องหมด ไม่ไม่อยากจะแบบใส่ความเป็นอีโกไปมัน มันไม่ดีครับการเป็นอีโกอะครับ ใช่ เห็นทุกคนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องจริงๆครับ เราไปที่ไหนก็ทักได้ครับ friendly friendly คุยได้เสมอ รักทุกคน
ครับผม สิ่งที่ภูมิใจในตัวเองมากที่สุดในช่วงปีนี้คืออะไรครับ
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นการที่เราทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำอะไรที่มันด้วยกันมาก่อน การที่เราทำอะไรที่มันเป็นทีมมากขึ้น การที่เรามีงานมากขึ้น การที่เรามีอะไรเข้ามารวดเร็วแล้วเราสามารถจัดการได้ได้ด้วยตัวเองผมว่าผมว่าเป็นสิ่งที่ดีในการที่เราจะเริ่มปีใหม่ เป็นคนใหม่ เป็นตัวตนใหม่ วงใหม่ หน้าใหม่ที่เราพร้อมทุกอย่าง พร้อมชนนะฮะอะไรงั้นก็ได้ ก็ผมรู้สึกว่ามันดีมากปีนี้เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีครับ
มีเป้าหมายอะไรที่วางแผนไว้สำหรับปีนี้ไหมครับ
ปีนี้น่าจะการที่เราทำรื้อของเก่าทั้งหมดที่เราดองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว กลับมาแบบว่าอ่ะดูมันใหม่ว่าตรงนี้ใช้ได้ไหมอะไรใช้ไม่ได้ ก็อาจจะเป็นแบบว่าหาที่ใหม่ๆหาผู้คนใหม่ๆที่เราจะไปเข้าหาเขามากขึ้น การกระจายเพลงของเราให้แบบว่าเข้าหาผู้ฟังอื่นๆฐานแฟนอื่นๆให้มากขึ้น ก็อาจจะมีบั้มด้วยครับอาจอาจจะมีบั้มเร็วๆนี้ ก็ติดตามกันครับผม
ตอนนี้วง Berry Melon แต่ละคนมีบทบาทหน้าที่อะไรกันบ้างครับผม
ครับของผมก็แต่งเพลงครับ ขึ้นเพลงขึ้น demo ต่างๆ แล้วก็ mix เพลงด้วยเป็นบางเพลง ใช่ ไม่มีอะไรเยอะครับ แต่ก็เยอะทำได้ครับเพื่อวง
Yes!
และ manager ชอบเร่งครับ
ก็หลักๆก็ช่วยโต้คิดพวกการทำเพลงนี่แหละครับ แล้วก็ทำสิ่งที่โต้ขี้เกียจทำ <laughs> รับช่วงต่อกันครับ ช่วยกันทำแล้วก็ไม่มีอะไรก็ช่วยกันทำแค่นั้นแหละครับ ก็ดูแลกีตาร์พวกแบนด์อะไรอย่างงี้ไปครับ
ใครคือไอดอลของแต่ละคนในวง Berry Melon นะครับ
ของผมก็เป็น Alien Separate ครับ แล้วก็แมตตี้ไทดิน Seventy Five แล้วก็ดอแปนครับ วงพวกนี้ผมชอบหมดเลย ชอบเวเวนี้ ชอบมาก ใช่ครับ
ก็ส่วนมากก็ชอบวงต่างประเทศ แล้วก็วงพี่ๆเรา เราเห็นเขาแบบว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็เอาความสำเร็จของเขามาต่อยอดเป็น inspire ในจินตนาการของเราต่อครับ
จุดแข็งของวง Berry Melon คืออะไรครับ
ก็น่าเป็นที่ผมเขียนเพลงเอง mix เองได้อยากได้ sound แบบไหนก็ทำเองอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็น่าเป็นที่ว่าเรามีเพื่อนที่ดี เรามีสังคมดีๆ เรามีอย่าง Berry Melon มีบ้านอุ่นใจนะครับมีชูโรสอลาดินเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับ Berry Melon แล้วก็ถ้าเรื่องความสามารถอาจจะเป็นที่ว่าเราเป็นเด็กดุด้วย อาจจะเล่นดีมั้งนะครับ <laughs> ก็ก็อาจจะอาจจะไม่แน่ใจเหมือนกัน ประมาณนั้นครับ
ก็ส่วนตัวผมมองว่าถ้าถ้ามองแค่เบอร์รี่ไอเป็นผมกับโต้ทะเลาะกันน้อยมากในเรื่องงาน เพราะว่าต่างคนต่างมีจินตนาการที่เหมือนกันอะไรอะไรอย่างนี้ แล้วผมก็รู้สึกว่าชื่นชอบการที่การทำงานแบบนี้ ที่แบบว่ามันปัญหามันน้อย แล้วก็งานออกมาได้ดีครับ แล้วทุกคนก็ชื่นชอบ
แล้วก็อาจจะเป็นที่ว่าวงเรามีกันน้อยอะครับ ปัญหาเลยไม่ได้เยอะมากครับ แบบเหมือนแบบน้องไม่ได้มีปัญหาเรื่องความคิดกันเอาจริงก็มันน้อยมากจริง ๆ ครับอาจจะเป็นที่ว่าคนน้อยจริงๆครับเพราะว่าคนน้อยมันก็สองความคิดอะเนาะอืมประมาณนั้นใช่
ครับ ตั้งแต่เริ่มทางวง Berry Melon มาครับ รู้สึกว่างานไหนเล่นแล้วสนุกที่สุดเลยครับผม
ผมก็มีครั้งแรกครับที่ดีคอมมูนแล้วก็ครั้งแรกสนุกอยู่แล้ว แล้วก็ร้านน้อง ร้านน้องใจดีมาก ใจดีกับพวกเรามากๆเลยร้านน้องโคตรโคตรรักร้านน้องก็มีวันที่เมื่อวันที่ห้าครับโหยอันนี้สนุกที่สุดเลยแบบได้เล่นกับวงพี่ๆ On Air แล้วก็ Space Pumpkin สนุกแล้วแล้วอีกอย่างผม ผมชอบเล่นงาน indoor ครับ มันเย็น ผมร้องคนเดียวมันเหนื่อยครับผม
ก็ก็ทุกงานครับที่มีทุกคนไปดูด้วย แต่ถ้างานที่ดีสำหรับผมแล้วกันก็อาจจะเป็นร้านน้อง มันได้เห็นทุกคนดีครับ ได้เห็นทุกคนมีความสุขแล้วก็เราก็มีความสุขด้วย
แล้วก็มาคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ คิดว่าหลังจากจบมหาลัยไปกันเนี่ยครับ จะยังทำวงกันต่อไหม แล้วก็ถ้ามีค่ายเพลงจะเลือกอยู่ค่ายเพลงไหมครับ
ก็ถ้าเป็นผมก็จบ อ่า เรื่องจบมหาลัยไปก่อน ก็ทำอยู่แล้วครับ พูดตรง ๆ ว่าทำอยู่แล้ว เราคิดว่าทำวงนี้ด้วย อืม แบบชอบวงนี้อยู่แล้ว ชอบในแนวเพลงที่ตัวเองทำอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องค่าย โอ๊ย ตอนนี้เอาจริง ๆ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงค่ายครับ แต่ในอนาคตอะผมไม่รู้ว่าในตอนนั้นมันจะมีค่ายอะไรที่ติดต่อมา แล้วก็ถ้า ถ้า อา ได้ ได้เลือกจริง ๆ ก็คงต้องแบบต้องมีการเลือกหน่อย ครับ ถ้า ถ้า ถ้าสมมุติว่าได้ ได้ ได้ ได้มีค่ายเข้ามาจริง ๆ นะครับ ใช่
ของผมก็น่าจะเหมือนโต้ ก็ถ้าหลังจบไปแล้วก็คงถ้ามีโอกาสละกันค่ายแบบว่าสนใจในชิ้นงานของเราผลงานของเราอย่างเงี้ยก็ก็พร้อมเปิดรับตลอดนะครับว่าเออว่ามันเป็นยังไงเราก็อยากลองสิ่งใหม่ๆเหมือนกันครับผม
มันก็ต้อง ต้อง ต้องดูด้วยครับว่าค่ายไหนที่มันเหมาะกับเราได้ อะไรอย่างงี้ ถ้าไปค่ายที่มันไม่เหมาะว่าแบบมันก็ไม่ได้ชูที่เราด้วย ใช่ ทั้งหมดก็ประมาณนั้นน่ะครับ ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณคำถามสุดท้ายที่น่ารักกับเราเสมอ <chuckles>
ครับแล้วก็จบกันไปนะครับกับคำถามบทสัมภาษณ์จากวง Berry Melon นะครับ มีอะไรจะฝากอีกไหมครับ หรือว่าพักพอแค่นี้แหละครับผม
ก็ เอาฝาก ฝากดีกว่า ฝากดีกว่า ก็ ก็ฝากทุกคนตามเบอร์รี่ด้วยนะครับ วงเล็ก ๆ อย่างเรานะครับ วง Indie ด้วย ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่ได้ ไม่ได้ไปไหนไกลอะครับ ใช่ แบบอยากตามไปดูงานไหนก็ไปดูได้ครับ เพลงเราน่ารักครับ เพลงเศร้าไม่มี หยอก ๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมีให้ฟัง สมมุติบั้มมี สิบ เพลง มีเพลงเศร้าสักเพลงเดียวพอ หยอก ๆ ๆ <chuckles> ประมาณนั้นครับ ตามได้ครับ ไอจี berrymelon dot band ครับผม ใช่
ขอบคุณมากครับผมครับ วันนี้เราอยู่กับ manager วงอะไรครับผม
Berry Melon ค่ะ
ผมอยากจะทราบชื่อแล้วก็สาขาที่เรียนพอจะได้ไหมครับ
อ่าชื่อไผ่ค่ะเรียนสาขาธุรกิจดนตรีและบันเทิงค่ะมหาวิทยาลัยศิลปากร
อยากจะทราบว่าทำไมถึงมาเป็น manager ของวง Berry Melon ครับผม
ค่ะก็เพราะว่าเราก็เรียนอยู่ในคณะเดียวกันแล้วเหมือนวันนั้นก็นั่งอยู่คนเดียวเฉยๆแล้วก็มีโตอะค่ะมือเบสอยู่ดีก็เข้ามาทาบทามว่าเฮ้ยเพื่อนอยากมาเป็น manager วงเราไหมแล้วก็เอาโปรไฟล์ให้ดูอะไรอย่างนี้เพื่อนคิดว่าเพื่อนน่าจะเห็นแบบว่าประสบการณ์ทำงานของเราอะไรอย่างนี้ก็เลยไว้ใจให้เราทำ
พอดีอยากจะรู้ครับพอดีได้สัมภาษณ์วงของโต้ Berry Melon แล้วเห็นโต้บอกว่า คุณไผ่นี่เป็นคนชอบที่เร่งงานของวงจริงหรือเปล่าครับ
คือมันก็ต้องมีกันบ้างแบบบางทีอะไรเงี้ย คือเราวางไว้แล้วไงว่า deadline เป็นวันไหน เราก็ต้องแบบเร่งอะไรอย่างงี้ ไม่งั้นเดี๋ยวงานมันไม่ทันไม่เสร็จมันไม่คืบหน้าไง ไม่ได้เร่งค่ะ เราทำหน้าที่ของเรา
ตั้งแต่ไผ่เป็นผู้จัดการของวง Berry Melon มาครับ คิดว่าความประทับใจของวงครับ คืออะไรครับ
ค่ะ ก็สำหรับความประทับใจนะคะ อาจจะเป็นความเป็นมิตรภาพของวงค่ะ เพราะว่า เอ่อ วงเนี่ยพอมันเป็นเพื่อนกันแล้วมันเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรกลมเกลียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างงี้ แล้วก็แต่ว่าใน part ของการทำงานเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาเรื่องเพื่อนมาปนกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้แบบการทำงานมันค่อนข้าง flow ประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับ ต้องขอบคุณไผ่มากนะครับ
ไม่ได้ต้องการให้เธอมารัก แค่จะมองเธอไปสักพัก ไม่รู้ทำไมกลับไปก็คิดถึงแต่เธอ